เป็นตัวใหม่ฮะ
แล้วมันคืออะไรอะ support เหรอ
ไม่ไม่
support support
มันคือหมิงในอาร์ มันคือหมิงในอาร์วีอ่ะคิดว่าแบบ สภาพมันใช่เลยอ่ะมันคือ
มันคืออะไรนะ
มันคือหมิงอ่ะหมิงอะ
เฮ้ย เออว่ะมันคือหมิงนี่ว่ะ
เอาเด้งยังไม่ได้ลองเหรอ
มันมี buff damage ปะ
ไม่ไม่ไม่มีมีมีแต่ซับเออจะต่อ damage ได้ แต่
พวกเด้งยังไม่ได้ลองเหรอ
เฮ้ยเฮีย เกลียดนี่ว่ะ อ้าตัวไอ้มิดโคตรเกลียดเลยเฮีย กูยืนอยู่กับไอ้มิดได้ทั้งวันอะ แบบนี้ทั้งวันก็ยังได้เฮีย
ไม่ใช่อย่างงี้ต้องเอาตัวแทงมาเล่นปะ
ใช่มันต้องเอาตัวแทงมาเล่น
ตีเอ้ยไม่ได้เฮียไอ้เฮียสายขาดนี่คือจบเลยมีอันตีคืออะไรอะซับเพื่อนหรือตีคน
อันติ อ่าอันติมันได้เน่มันมันทำให้ศัตรูติด
มันมันจะมันจะใบ้ไม่ใช่เหรอ ใครก็ได้ช่วยกูที
ไอ้เฮียเป็นอะไรอะ
มันต้องมันต้องให้ศัตรูมาหันหันมาหาหน้าเราอ่ะโอ้ย
คือแล้วมันทำอะไรได้อะ
ทำให้กลัวมันติด debuff กลัวยืนยืนนิ่งอ่ะยืนเออ
อ๋อติดเปียเหรอ
เออติดเฟียร์แม่งเราเรากลัวติดติดกำแพงใส่กำแพง <laughs> จบ
อ้าวตายด้วยโดนด้วยไม่รู้โดนใคร
เสียของมันคือน่าจะเป็นไอ้นี่มั้งเออ ตัวมันเน่ๆมันเชื่อมข้ามกำแพงไม่ได้น่ะข้อเสียมันมีอยู่แค่นี้
โอ้โอ้ย
ก็ก็ดีก็ก็ยังยืนเล่นได้ก็ยังถ้าสมมติเจอคนเล่นหลบเก่งๆแล้วเอามายืนด้วยกันก็ไหว
โอ้ยเฮียระเบิดกูไม่น่าเลยขอโทษนะ เสือกเสือกใจร้อนรีบไปหน่อยเมื่อกี้
อืม เดี๋ยวนี่ไงเอาดิ
เด้งแต้มเดียวเว้ย
คุยแล้วนี่ไงตีข้างกำแพงก่อนกูจัดให้
เชื่อมจิต
เตรียมจิตอธิษฐาน
เออวันวันไม่ทำอะไรเชื่อม
ตัวเชื่อมจิต
วันวันไม่ทำอะไรเชื่อมจิตอยู่เลย
อ้าวนี่มิดเล่นไปแล้วเหรอเนี่ย
มันเอาไปยืนคู่กับพวกตัวฮิวเรื่อยๆได้นี่หว่าอย่างไออะไรวะ
แอมเอามาคู่กับดาร์กอันได้อยู่
ไอตัว
ไบรอนนะ มิดเดี๋ยวมิดยิวไว้หน่อยนะเดี๋ยวผมพุ่งเข้าไป
ก็เฮียแล้วไอ้เหี้ยมันมันจะวิ่งตามทันไหมน่ะ
ไอ้แกดเจ็ตอะมันน่าจะทันอยู่แหละแกดเจ็ตอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเด้งด่าเลย
เออ
ไอ้เฮียมึงวิ่งเข้าไปมิดมิดสไลด์ได้เหรอตัวนั้นอะ
แม่ง มีแกดเจ็ตสไลด์อยู่
ไม่ได้ อ๋อสไลด์ได้ฮะ
เอางั้นก็น่าจะไหวอยู่
ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เฮีย
ไม่หรอกมันไม่มีไม่มีให้กดแกดเจิตนะ
พี่ต้องไปสไลด์ใคร
เชื่อมจิตเชื่อมจิตโอ้ยแมวล่องหนแมวล่องหน
คิดหายตัว
เฮ้ยเหี้ย
แมวล่องหน
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันเชื่อมจิตโอ้เชื่อมมาเชื่อมมามิดเชื่อมจิตผมเอาไม่ใช่มินนี่หว่าแล้วมันไอ
ไอ้เหี้ยเชื่อม
ไอ้เหี้ย
โอนนี่หว่า
เล่นจนหลอนไปหมดเลยเหี้ย
เออ ตายห่า เอยโดนมอติดรั้วกูตายห่าโอ้ยเอออะไรอะไร
เอาเหี้ย
เชื่อมจิตไว้เชื่อมจิตผมไว้เดี๋ยวผมนำเดี๋ยวผมนำหน้าให้เดี๋ยวผมนำหน้าให้เชื่อมจิตผมไว้
ผมไม่ใช่แทง ผมไม่ใช่แทงเออ
เฮ้ยเหี้ยแล้วกูจะไม่โดนล้วงเหรอวะ
โดนดิรอยเฮียอะไรนี่ไง
รอเหี้ยอะไร
หนึ่งกำลังกำลัง respawn กำลังไปหา เชื่อมจิตเชื่อมจิตหมอติดเออเชื่อมจิตหมอติด อืมดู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 
เออไอ้ว่ามันมี hypercharge มันกันตัวเองได้เราไม่ต้องการมันหรอก หาซ้ายสัตว์อืม
มึงคิดว่ามันจะตายให้กูปะ
เชื่อแมวอยู่แถว
อะไรอะลูก
เฮ้ยเหี้ย
อะไร เชื่อมจิตเชื่อมจิต
เชื่อแม่ง น้องไนท์เชื่อมจิตเออ
น้องมิตรเชื่อมจิต
น้องมิตรเชื่อมจิตกระชากใจ
น้องมิตรน้องจิต
เฮ้ยแต่กูรู้สึกว่าแมวมันหายนะ
มาแน่มาแน่เขาจะเอาเรา
ฮัลโหลเพื่อนๆแมว
ไอ้พวก
ขอรีเลือด
หาย
กูเชื่อมจิตกันอยู่นะ เออไม่เป็นไรเออเออเออเชื่อมจิตผมไว้เชื่อมจิตผมไว้
ไอ้สัตว์เนี่ยเป็นแล้วตอนเนี้ยเป็นแล้ว
ไอ้เหี้ยติดเมียแล้วแต่กูก็ตาย
ตอนแรกไม่เป็นหรอกตอนตอนนี้เป็นแล้ว
อย่าตัวเหี้ยมีกูขี้โกงเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปั่นปั่นยิบเป่งเลย
ตัวมันยาว
ไอ้เหี้ยปั่นจัดอ่ะ
เชื่อมจิตเชื่อมจิต
ขอของดีๆสักอันนึงเถอะนะนะขออ่ะ
แต่ไม่ ไม่
ตัวมันไม่มีตัวมันไม่มีเพิ่ม damage
เราไม่ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
มึงไม่คิดจะให้ของดีๆกูบ้างเลยเหรอ
ตัวมันไม่มีเพิ่ม damage
มีหนุ่มอยากลองเล่นบ้างวะ
เออเล่นเลยเล่น
ต้องใช้ดาวแกดเจิตแหละ
อ่าเอาเอาอันนั่นอ่ะอันแรกมาดีแล้ว ตัวอะไรไปเล่นดี
บัตเตอร์
เฮ้ย
บัตเตอร์ไงไปไป combo กับไอเด้งไง
มันอยู่ไหน
เอ้ยดาร์กดาร์กเออซูเปอร์ดาร์ก
ไม่มีหน้าเหรอโอ้ยไม่ได้ปั่นไว้อะดิ
ยังอ่านไม่เสร็จเลย
โอ้โหเมื่อกี้ด่านดีนะ ให้เด้งเล่นได้อยู่
ด่านมันไม่ด่านมันตัวกำแพงเยอะอะมันมันเล่นยากมันต้องเล่นมันต้องเล่นเดินติดเลยอะถ้าด่านกำแพงเยอะอะด่านกว้างๆอืมตัวมันเสียเปรียบ
วิ ไอ้ดาวนี้มันก็ดีไม่ใช่เหรอ
ด่านไหน ผมอะไร ลามโซรักษาก็อืมสัดส่วนห้าสิบอืม ไม่เด็ด
มา
ล่าม
รอบนี้รอบนี้
ผมเอาดาว
ล่ามโซ่เพื่อนแล้วก็
รอบรอบ เฮ้ยใครเล่นลิลลี่วะ
ล่ามโซ่มันด้วยล่ามโซ่เพื่อนด้วยไอ้เหี้ย คือจะล่ามโซ่มันยังไง
พันธนาการ พันธนาการไว้เด้ง
เออกด
โอ้มันมีอะไรไหมไอ้เหี้ยลืมดู
เฮ้ยเฮียเฮียไอ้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 เฮียเอ้ยเฮีย
เชียร์ฮาร์ดแท็กเลยอะ เอาไงอะ
เฮ้ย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 
ออนมึงไปทางอื่นดิมึงจะไปยืนเรียงติดกันทำไม ไปที่อื่นมึงไปทางขวาดิวะ
กูกลัวโดนล้วงไง
อะไรอย่าให้ผมปั๊มเสีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะนะเนี่ยแม่งไม่น่า <laughs> เหมือนเหมือนจะมีคนตายบอกว่า
อืม
เอ้ยเกือบ
อืม เด้งเด้งเด้งไปช่วยมิดก่อนไหมไอ้มิดจะตายหาแล้ว
<laughs> กูมาทัน
ว้ามาสตันกู
โอ้ยหายแล้ว
ปามตีก่อนปามตีก่อนปามตีปามตี เฮ้ย
เอาไม่ตายเหรอตายดิตายดิเฮีย
เฮ้ยไดนาไมต์ตายไดนาไมต์ตาย
ไอ้มีด มันข้ามกำแพง
เฮ้ยแอดก้าแอดก้าขวาแอดก้าขวาแอดก้าขวา
ไอ้ไอ้อ้นโดนไอ้อ้นโดนไอ้อ้นโดน
เชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมจิต
เชื่อมจิตอธิษฐาน
อ้า อ้า มันกลัวดักทำไม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่รู้ใครช่วยกู
อ้าไปไหนติ๊กต็อก ไปไหนติ๊กต็อกไปไหน อ้า
โดนวะโดนโดนระเบิดกูปะ
ไม่โดน
เกลียดเลย ตีปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแม่งผัดกันฮิวอยู่กันเลย
เฮียเออแล้วก็ไอ้มิดก็เข้าใจด้วยนะเข้าใจเลือกตัวด้วยนะ
ไอ้เหี้ยนึงก็จะเสียเปรียบเลยเมื่อกี้เสียได้เปรียบเฉย
แม่งผัดกันหิว
โอ้ยแต่เฟียร์มันแรงมากเลยนะทำเป็นเล่นอ่ะ เฟียร์แม่งโคตรแรงเลย
ข้อเสียมันเดียวไอ้เนี่ยว่าศัตรูมันต้องหันหน้ามาหาถึงจะติด fear
ใช่เหรอเมื่อกี้มันก็ไม่หันนะแม่งยังโดนแรงเลยนะ
เสีย
หันหันต้องหันก่อนต้องหัน
ถ้าหันหน้ามาติดเฟียร์แต่มันโดน damage ด้วยนะ
ไม่ถ้าโดน damage อันนั้นโดนแล้วแต่ถ้าอยากให้ติด fear มันต้องศัตรูหันหน้ามาด้วยหรือมันปรับมาแล้ววะ
อ๋อ
เฮียดักวะ ดักทองกับดักนี้ใครแม่ง
เอาเอาดิเอาดิมิด ดักดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้มิดมันมันจะได้มันจะได้ควบสองเปล่า
มันจะแพ้เอ็ม
เอาควบสองได้ไงกูยืนไกลไอ้เหี้ยกูยืนไกลกูไม่ได้ยืนดูมึงดูกูเชื่อมจิตไก่มิดดิ
มันจะแพ้เอ็มมาดิมันมันไม่ได้แพ้ทีม
นี่ไง นี่ไงไม่เป็นไรเฮ้ยแกเข้าไปใกล้มัน ไอ้มิด
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่หาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ถอยเลย ไม่ไหว
เย้ยตีดัก มันสู้ไอ้นี่ไม่ได้
มันสู้เอ็มไม่ได้
ไอ้อะไรวะไอ้ ลิลลี่อ่ะ ลิลลี่มันอยู่ในป่าบ้านเรา
ลิลลี่มันสู้ไหว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยลิลลี่ใส่เอ้ยลิลลี่บ้านเด้ง
ยาก
โอ๊ย
ระวังระวังด้วย
ทำอะไรไม่ได้
ลิลลี่บ้าน
เห็นแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนแม่ง
ต่อตรงนี้
อาการไม่ดีอะแม่งแพ้
ต่อเลย
เอ้ยลิลลี่กลับบ้านแล้วลิลลี่กลับบ้าน
ต่อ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 
ลิลลี่กลับบ้านแล้ว อะไรมันเป็นยังไงบอกอ้ายว่าดิแม่ง
เชื่อมไม่ได้นอกกำแพง ไอ้อ้นแน่นอน อ้นชิดชิด
มาอยู่
โอ้ยเฮียเอ้ยเฮีย
รำคาญเอ็มมากรำคาญเอ็มอ่ะ
เฟียไม่ได้ดิ
เอาเฮีย แหลก
อ้าเอ็ม โอ้ยไม่ตายเหรอโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยเฟียไม่ทันมิดกระแทกหนึ่ง
อยู่ไหนซ้ายขวา
ระวัง
โอ้โหแม่ง
ขวา
โอ้โหเอ็มมันน่ารำคาญอ่ะ
อื้อหือ อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับเอ็มอยู่กับเอ็ม ว้า
ว้าว ว้าว ไอ้เหี้ยเอแม่งตัวแก้ทางดักนี่หว่า
โอ้โห
ตัวมันปัญญาอ่อนตั้งแต่แพทบอฟฟี่มาแล้วอะ
มันน่าโดนแบนจริง
ขนาดนี้โดน ขนาดนี้โดน nerf มาแล้วนะไม่ยังเก่งอยู่เลย
ตัวอะไรวะ
ๆ
ไอเอ็ม
เอ็ม
อ๋อ
ขนาดนี้โดน nerf มาแล้วนะพี่ยังเก่งอยู่เลยอะอมตะศูนย์จุดห้าวิ damage ก็ลดลง ulti ก็ลดเออ แม่ง แม่งตัวตัวตัวสุดโหดเลย โอ้ยตัวหน้าล้วงมีเปล่าไม่มี เป็นสายล้วงสล็อตตัว
ไอ้เหี้ยตัวโยนไอ้เหี้ยน่ารำคาญเลย โอ้มันยิงเส้นได้สองเส้นรวดเลยนี่หว่าผมจะเห็นอยู่
มันก็ยิงสองเส้นได้อยู่
ยิง
แต่ยิงกับเพื่อนไม่ได้นะ แตกแน่เลยกู
เป็นที่อะไรกูอยากลองเหรอ
เออลองของ
ลองเหรอ ลองเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอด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 
แย่เอ้าอันติไปแล้วไม่เข้าคืออะไรวะอันติไม่ช้าใช่ไหมเลยเอาแล้วอันติกดไปแล้วใช้ไปแล้วด้วย
ปกติมันดีเลย อะไรอะเป็น assassin ซะแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย กูแพ้ตัวโยนไอ้สัตว์มันไม่มีแดนหลบมัน เออ
กูโดนมูราสกิเออ
เฮ้ยเฮ้ยมูราสกิว่าวไปแล้ว
เฮ้ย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 โอ้ยเกือบแล้วเฮียไปแล้วกู
เติมเติมเติมมานานหน่อยครับ ทำไมหมิงไม่ทำไมหมิงไม่ไม่ burst damage ทำไมหมิงไม่
ขวาขวาขวา
burst damage
เฮ้ยเราเราคะแนนนะคะแนนเรานำนะคะแนนเรานำเด้อ
เออคะแนนนะ
เฮ้ยคะแนนเรานำเด้อ
เด็ก
อ่า
ป้า
โอ้ยเหี้ยเอ้ยลืมกด hyper ไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยโอ้ยเกือบพลิกเกมแล้วสัตว์
ระวัง แม่งเป็นตัวฮิวที่น่ารำคาญมากๆเลยนี่หว่า
ขอของดีสักอันเถอะนะ
ตัวสุดโหด
โอ้โห
โอ้
มันสนุกจังวะ
เหี้ยเออ
ยเจ็ดอันอีกแล้ว
แม่งไม่มีเลย
บูดเนี่ยเจ็ดอันอีกแล้ว ต้องแปดอันนะถึงจะได้ตัว
อ๋อต้องแปดอันเหรอ
ก็เมื่อกี้ก็แปดอันเลยนะแต่ไม่ได้เลยเลย
เหี้ย
ได้อะไรได้
อยากจะร้อง
ไอ้คนติดใจใน TikTok ว่ะ
เออ
<laughs> ชอบมันว่ะกูอยากได้มันว่ะ
ซื้อเลยเล่นให้ได้อะเด้งเปิดให้ได้มึงมีดวงอยู่นะ กูแม่งไม่มีดวงเลยเหี้ย เปิดแม่งได้แต่เกลือ
ดวง ดวงของมึงต้องควักกระเป๋าตังค์ขึ้นมา
สัส ไอ้เหี้ยดวงกูแม่งพึ่งพาได้ด้วยเงินมันนี่
ขวามิดออกขวาได้ไหม เชื่อมแม่งเลยนี่ อ่ะเชื่อมไปไหน เชื่อมไอ้เหี้ยนี่แทน เชื่อมไอ้เหี้ยนี่แทน เชื่อมไอ้เหี้ยนี่ต่ออึ๊บหลบอึ๊บหลบสไลด์พร้อมกัน <laughs> กูเชื่อมต่อกูไม่หยุดเชื่อมเลย กูจะเชื่อมมึงต่ออ่ะเชื่อม ปีอะไรแม่งเลยเชื่อมต่อจุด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 เชื่อมต่อจุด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 
โอ้ยเอ้าโดนว่ะตายว่ะกูไม่คิดว่ามันจะตาย
เชื่อมไม่มิดต่อ มันดีว่ะ เชื่อมแม่งเลยจุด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 เชื่อมไม่มิดอยู่ยังจะไม่รู้เชื่อม เฮ้ย เชื่อมแม่งเลยเชื่อมแม่งเลยจุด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 เชื่อมไปอ้นก่อนเอ้ย แต่ตัวเองจะตายเฮียขอตัดกับความสัมพันธ์กันทุกคน เชื่อมไม่มิดต่อ เชื่อมเกลต่อไอ้เกลไอ้เฮียหยุดตีกูดิ เปียใส่แม่งเลยพุ่งเข้ามาทำไม เปียใส่แม่งเลย
เจ๋งว่ะเฮ้ยมิดแม่งเอาเรื่องว่ะหกตัวเลยเหรอ หกตายศูนย์
ไม่แพ้ทางนี่หว่าไอ้พวกเหี้ยนั่นน่ะแล้วทำไมไอ้มิดเหลือตัวเดียวอะ What the fuck คืออะไรอะ
อ๋อมึงเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
เล่นมาแล้วเนี่ย
กูกู กูมึง
เล่นมา
มึงเพิ่งสังเกตนะกูกูเห็นตั้งแต่รอบแรกแล้วกูถามมิดอยู่ว่ามิดมันเล่นไปแล้วเหรอ
แม่งโคตรรีบเลยกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้มิดคนรีบเลย
ไม่ได้บอกว่าเล่นด้วย <laughs> เลยเล่นเลยเล่น
เราอุตส่าห์รอโถ่เอ้ยไม่คิดจะ
ตอน
แม่
ถามเลย
ตอนตอนก่อนเริ่มเกมเห็นไอ้มิดมันมีตัวแค่ตัวเดียว
เจ็ดตัว หรือตัวเดียวเลย
ไอ้ว่าเราแฟงมาดิ
แม่งตัวแม่ง
เอาบีบีเอาแฟงมาดิ
แฝงไหนมี
แบงค์อยู่ไหนอะ
เอาแฝงไหน
แฟงไม่ใช่แฟงเออนั่นแหละแข็งแข็งเลย ยั่วยั่วจ้า แฟงมึงหน้าตาเหี้ยเนาะ ไอ้เหี้ยเขาสาเอาฮิวมาให้สองคนไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวเฉยเลย
เอ้ย
เหี้ยจริง
ตายหาแล้ว
They say she's too wrapped up.
ๆสนใจฮิวกันเองปะล่ะ เดินตีคู่เลย เหี้ยจับอีกาแม่งเลย
แม่ง
Detox.
ซับมหาภัยอะโอ้ยมันสโลว์
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยสองตัวอยู่บ้านนะเด้งเด้งบ้านสองตัวเลย
อะไรวะเนี่ย
จับอีกาเชื่อมจิต จับอีกาเชื่อมจิต
I'm only here for the trophies.
เออ เหี้ย มาแล้วเราจะ support ทุกคนอื้อ
I'm like feeling so attacked.
พิธีการไม่มีผลเลยอ้นพิธีการไม่มีผล เชื่อมจิตเลย
ข้อเหลืองข้อเหลือง
แว่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Time for a detox.
ไปไหน
ไม่ได้ยิงทะลุมา
ฮิว
I'm like feeling so attacked right now.
โอ้ยไม่หนุก เลย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์
มันโดดเยอะ ยูมี
ฮิวฮิวผม ผัดกันฮิ ว
Hashtag I'm so gonna win everything.
<laughs> ขอบคุณ เฮ้ย
ไอ้สอง
เอ้
กู
คนไอ้สอง
ยเรียบร้อย
เอ้ย
มีคนโดนทำอยู่ตรงนั้น
ไอ้เหี้ย
โอ้ยยิบจะแตกอ่ะ อ่ะไม่ได้เอามาตามมาหรอก
อุ้ยเอะเออ้นสวย
Hashtag I'm so gonna win everything.
ถอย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 
อยู่ไหนอะระวังระวังไอ้นั่นเนี่ย
มัน
ระวัง
มันมามัน
เอาระวังกิฟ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  แหม <laughs> กูตาย
ขอเม็ดขอเม็ดขอเม็ด มีลาสังหรณ์มัน มันอยู่ไหนสักที่เนี่ยก็อยู่ไหนสักที่โอเคไม่มาอยู่
ออกทำไมปกติมันนอนอีกได้
มันอยู่มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น เฮ้ยเฮียเมสวย
ไอ้เหี้ยอย่าแตกยกตีนะไอ้สัตว์
ไม่แตกเลย
แม่งผัดกันอยู่โคตรเฮียเลย
ไอ้เชี่ยนึกว่าจะแตกยกตีแล้ว เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยสิบอัน
แล้วไอ้มินเล่นได้
เด้ง
มาผม
อีกคนอ่ะ
ไม่คือคือมันมันขึ้นสิบอันเนี่ย
โอ้ยได้ได้ได้สกิน
ไม่ถ้ามันมันขึ้นสิบอันเนี่ย
ได้สกินเมค
ไอ้มินเล่นไม่ได้ละ
ถ้ามันขึ้นสิบอันนี่คือ
ได้สกินเมคโอ้โห
โอ้ยเหี้ยเอ
ได้สกินเมค้
ย ได้ skin น่ะกูแต่กูไม่อยากได้ skin แต่ skin มันก็แพงอยู่หรอก
โอ้ได้สกินเมคเออ
เอ้าเหมือนกันเลยเอ้ยมิด ใจตรงกันเลยว่ะ แต่ว่าเมคกู
เดี๋ยวผมเชื่อเดี๋ยวมันก็แจกเดี๋ยวมันก็แจกตั๋วให้แจกตั๋วให้เชื่อเชื่อเปล่า
นี่ได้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 เหมือนกันได้ตัวเดียวกันเลย
บูดเด้อ
โอ้มิดมิดไม่ไม่นี่เลยวะ
เดี๋ยวเขาก็แจกตั๋วเพิ่มเชื่อผมเดี๋ยวเขาก็แจกเพิ่มอีกมีแค่เก้าวันอะชิว